สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีพบกับบรรยากาศตอนเย็นเนาะ อันนี้ก็เป็นน้องไก่นะคะ เอาบางตัวขึ้นไปหลังคาแล้ว วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับสมาชิกใหม่ของเรานะคะ ในตอนนี้เลยนะ เพราะว่ามีลูกเจี๊ยบนะคะ เกิดใหม่นะคะ อยู่ในเครื่องฟักแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นวันที่ 24 สิงหานะคะ เป็นวันแรกของน้องลูกเจี๊ยบนะคะ ทุกคน เกิดเป็นตัวแรกของทั้งฝูงนี้แล้วนะ เดี๋ยวพาไปนะ อ่ะ มาแล้วค่ะ นี่คือลูกเจี๊ยบของเรานะ ลูกเจี๊ยบไปไหนแล้ววะ นี่น้องลูกเจี๊ยบอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน ไม่เห็นไหมอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ลูกเจี๊ยบจ้ะ นี่ค่ะ ลูกเจี๊ยบของเรา นี่ ลูกเจี๊ยบค่ะ อยู่ในเครื่องฟักไข่นะคะ เป็นตัวแรก วันนี้น้องเพิ่งเกิดเลยนะ เพิ่งคลอดอยู่ในเครื่องอยู่เลยเนี่ย นี่นะคะ จิ๊บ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 อยู่เลย ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะ ได้ยินไหม เออ น้องลูกเจี๊ยบ นี่ค่ะ จิ๊บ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 อยู่เลย นี่ น้องดูไม่กลัวคนด้วยนะ นี่เห็นไหม เป็นตัวแรกแล้วนะทุกคน โอ้ my god ดีใจมาก วันที่ 24 สิงหาคมนะคะ เป็นวันเปิดคลิปนะคะ พอดีเลย น้องเกิดวันนี้พอดีเลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับน้องลูกน้อย น้องลูกเจี๊ยบตัวน้อยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับน้องลูกเจี๊ยบด้วยเนาะ แล้วคอยติดตามชมเกี่ยวกับลูกเจี๊ยบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ